ท้องอืดหน้าท้องใหญ่นะครับ ใช้วิธีนี้รักษานะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำในการแก้อาการท้องอืดก่อนมื้ออาหารนะง่ายมากเลยคือการดื่มน้ำขิง น้ำขิงเนี่ยเวลาที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ลำไส้บีบตัวเร็วขึ้นพอมันขยับตัวเร็วขึ้น มันก็ค่อยๆลำเลียงเอาลม เอาอากาศที่อยู่ในกระเพาะอาหารกับลำไส้เนี่ยลงไปก็คือผายลมนั่นแหละ ข้อสองนะครับ คนที่มีอาการพุงใหญ่บางทีอาจจะไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอาจจะไม่ได้มีลมในช่องท้อง แต่เขามีอาการท้องผูกพอเขาท้องผูกเนี่ยเขาก็เลยมีอาการพุงที่ใหญ่ขึ้นเนื่องจากเรากินอาหารไปหนึ่งวันไม่ถ่ายสองวันไม่ถ่ายสามวันไม่ถ่ายทำให้ อุจจาระที่อยู่ส่วนปลายที่มันยังไม่ถ่ายเนี่ยมันทำให้ลำไส้เนี่ยมีอาการท้องอืดขึ้นมา ดังนั้นบางคนท้องอืดอาจจะไม่ได้เป็นโรคกระเพาะนะครับ เป็นท้องผูก ผมอาจจะแนะนำอ่ะทานโยเกิร์ตวันละ หนึ่งถึงสอง ถ้วย เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้และสองคือจากการดื่มน้ำเนี่ยเน้นว่าน้ำดื่มวันละสองลิตรเท่าเดิมแต่ให้จิบบ่อยๆ ถ้าเราจะทานโปรไบโอติกเนี่ยให้ครบเนี่ยเราต้องทานตัวไหนบ้างนะ เอาภาพนี้ให้ดูนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์ที่เรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยอยู่สองกลุ่ม อันแรกนะครับคืออันบนก็คือบิฟิโดแบคทีเรียม อันที่สองคือแลคโตบาซิลัส ถ้าใครไปสังเกตดูนะครับ แนะนำลองดูกล่องโปรไบโอสิบสี่ ที่เพื่อนๆซื้อกันไปนะครับ ลองดูนะครับ จะมีจุลินทรีย์อยู่ สิบสี่ ตัว ซึ่งใน สิบสี่ ตัวเนี้ย จะอยู่ในสองกลุ่ม คือกลุ่มของบิฟิโดแบคทีเรียมกับกลุ่มของแลคโตบาซิลัสรวมกันนะครับ สิบสี่ สายพันธุ์ ผมจึงตั้งชื่อว่าโปรไบโอสิบสี่ ใครสนใจลองไปทานนะครับ ราคา หนึ่ง กล่องนะ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าราคา สอง กล่องผมให้พิเศษที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดังนั้น ถ้าใครสนใจ หนึ่ง กล่องก็พิมพ์ ห้าเก้าศูนย์ นะ จะได้สิทธิ์ส่งฟรีด้วยทั่วราชอาณาจักรนะ แต่ถ้าใครอยากได้ สอง กล่องนะครับ ให้พิมพ์ เจ็ดเก้าเก้า แล้วเพื่อนๆจะได้ สอง กล่องส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรด้วยนะครับ ข้อที่สาม ผมกระเถิบไปอีกนะ อันแรกนะจำได้ไหม ผมพูดเรื่องท้องอืดใช่ไหม อันที่สองพูดเรื่องท้องผูก ดังนั้นท้องอืดกับท้องผูก สังเกตเห็นไหมว่าแก้ไม่เหมือนกัน และอันที่สามก็แก้ไม่เหมือนกัน อันที่สามคือเวลาที่เราหน้าท้องหนามากๆ เนื่องจากมีไขมันหนา ใครอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยหน้าท้องหนาขนาดไหนนะ แนะนำว่าให้ ยืนนะครับ ท่าไหนก็ได้ แล้วหยิบหน้าท้องขึ้นมาแบบนี้แล้วบีบมาเลยนะ ไอ้สิ่งที่บีบได้เนี่ยทุกคนมันคือความหนาของไขมัน พอเราบีบขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาไม้บรรทัดสักอันหนึ่งมาวัดว่าความหนาของชั้นไขมันตรงหน้าท้องเราเนี่ยเท่าไหร่ วิธีแรกนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลดหน้าท้องแบบให้ลงไปเลยหนึ่งนิ้วภายในสามวัน คือการตัดคาร์โบไฮเดรตสามวัน แล้วกลับมาทานหนึ่งวันผมไม่ได้บอกว่าให้ทำแบบนี้ไปตลอด แต่มันเหมาะกับการที่ว่าใครที่อยากจะลดหุ่นแบบรวดเร็วทันใจ ให้หน้าท้องลดลงไปเลยประมาณหนึ่งนิ้วใช้ระยะเวลาสามวันให้ตัดคาร์โบไฮเดรตออกไปจากมื้ออาหารทุกมื้อเลยนะครับตัดออกไปให้มากที่สุดถ้าเราลดคาร์โบไฮเดรตลงได้มันจะส่งผลทำให้อาการบวมที่หน้าท้องลดลงโอเคนะครับสังฆพันธ์ถามว่าถ้าคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายทานได้ไหมทานได้เลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแฟนผมจะทานวันเว้นวันอยู่แล้วเนื่องจากแฟนผมเขาถ่ายได้ทุกวันอยู่แล้วเขาก็จะดูว่าทานหนึ่งวันอะนะครับเพื่อเติมจุลินทรีย์เข้าไปวันเว้นวันเขาแค่นี้เขาก็พอแล้วแต่สำหรับผมเนี่ยผมทานทุกวันเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องท้องผูกโอเครักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากพลาดโปรนี้นะครับสามารถแคปหน้าจอบอกแอดมินรักทุกคนขออวยพรทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของบริษัทผมนะครับรักทุกคนขอให้ชีวิตเพื่อนๆมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหุ่นดีสุขภาพดีแล้วเจอกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ